พายุขึ้นฝั่ง กระจายฝนเข้า รอมานานฝนมาสักที หย่อมความอากาศต่ำแรง เคลื่อนช้า ร่องมากลางประเทศไทย สิบสามถึงสิบเจ็ด กันยายนฝนแรงทุกภาค พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคแนวโน้มฝนและหย่อมความอากาศต่ำ ที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงวันที่ สิบสาม จนถึง สิบเจ็ด กันยายนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งนะครับในช่วงนี้มีพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นยางีที่อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนยางิในขณะนี้ ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามทางตอนบนแล้วนะครับ และอยู่บริเวณพื้นที่ใกล้กับเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม หลังจากนั้นก็จะกระจายกลุ่มฝนจากการสลายตัวเข้าสู่สปป.ลาว และบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ ในบางพื้นที่ก็จะได้รับฝนจากอิทธิพลของการอ่อนกำลังลงของพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นยางิเป็นพายุโซนร้อน และเตรียมที่จะอ่อนกำลังลงอีก เป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความอากาศต่ำ ซึ่งนะครับบางพื้นที่ของภาคเหนือเมื่อวานนี้ เริ่มมีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ซึ่งนะครับในช่วงหัวค่ำของภาคเหนือที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีด้านของฟ้าแดงบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งนะครับใกล้กับในช่วงตะวันลับขอบฟ้า มีในด้านของปรากฏการณ์ฟ้าแดงเกิดขึ้นนะครับ สำหรับประชาชนที่พบเห็น ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจ สำหรับประชาชนที่พบเห็นกันนะครับ เมื่อวานนี้ทั่วทั้งบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายเลยนะครับ ดังภาพที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากพื้นที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ ที่เห็นปรากฏการณ์แปลกๆ บริเวณพื้นที่ ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ยังคงประสบพบเจอกับสภาวะของความแห้งแล้ง ฝนตกแต่ละทีปริมาณไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้มีการแจ้งข่าวจากกลุ่มเตือนภัยสภาพอากาศ บริเวณพื้นที่ตำบลหนองกรด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ฝนที่ไม่ตกลงมาเลยนะครับในช่วงนี้ ทำให้พื้นที่การเกษตรนาข้าวของชาวบ้านแห้งตายเป็นจำนวนมาก รวมถึงบริเวณพื้นที่อำเภอไผ่สาลีนครสวรรค์ นอกจากนั้นแล้วนะครับ พื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ยังคงมีความแห้งแล้งเช่นกัน ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังคงต้องแจ้งเตือนในด้านของการเฝ้าระวัง ฝนตกหนักถึงหนักมาก จากอิทธิพลของพายุยางิที่เริ่มมีการอ่อนกำลังลง และเตรียมที่จะสลายตัวนะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในวันนี้ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมากจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ คือบริเวณจังหวัดระนองและพังงา ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย มุกดาหาร นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส นอกจากนั้นแล้วนะครับ แอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนันยังแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน และบึงกาฬ ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุด เป็นฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ในด้านของการแจ้งเตือนพายุโซนร้อนยางินะครับ ซึ่งนะครับในด้านของพายุได้อ่อนกำลังลงจากพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่น และพายุโซนร้อนในขณะนี้ เตรียมที่จะอ่อนกำลังลงอีกเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ทิศทางนะครับอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบจุดเจ็ด องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยห้าจุดสาม องศาตะวันออก ในขณะนี้ยังคงปกคลุมบริเวณพื้นที่ด้านตะวันตกของเวียดนามนะครับ และเตรียมที่จะอ่อนกำลังลงอีก ความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนบริเวณความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นจะทำให้คลื่นลมแรงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือนะครับ เรือเล็กงดออกจากฝั่งจนถึงในวันนี้ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากพายุยางิแล้วนะครับ ในช่วงใกล้กับกลางเดือนนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งจะต้องจับตาในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะก่อตัวและเคลื่อนตัวนะครับ โดยจะเห็นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเริ่มปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทย คาดว่าจะก่อตัวและเคลื่อนตัวบริเวณพื้นที่ จากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ มาที่บริเวณพื้นที่เวียดนาม สปป.ลาว และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนาม สปป.ลาว และจะเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ และนะครับจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดนครพนมมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุม มาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม หลังจากเคลื่อนตัวมาที่มหาสารคามก็จะเคลื่อนตัวต่อมาที่บริเวณพื้นที่ ใกล้กับจังหวัดบุรีรัมย์มาที่บริเวณพื้นที่นครราชสีมา ลพบุรีสระบุรี และมาที่บริเวณพื้นที่ ภาคกลางต่อไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยบริเวณพื้นที่ภาคกลางขอให้ติดตามการอัปเดตในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยลูกนี้นะครับติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ส่วนนะครับในวันนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซึ่งจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละสี่สิบและจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมกระโชกแรงบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบฝนตกหนักบางแห่งลมกระโชกแรงบางพื้นที่ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมกระโชกแรงบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ